กดออกหมดแล้วเนาะครับเราไปซื้อมาปุ๊บแกะอะไรเรียบร้อยแล้ว
มันไม่กี่กี่ก้อนสี่ใช่ไหม
เราก็จับอ๋อสี่ก้อนครับเขาขายเป็นแพ็คครับ
จ้ะ
จะเป็นหนาเอาลองจับดูนะครับขนาดนี้แหละ สอง เอ เขาเรียกว่า สอง เอสี่ก้อน
สองเอใช่ไหมอ๋อ
สอง เอ สี่ก้อนพอเอาเข้านะครับเห็นสปริงไหมครับ
จ้ะ
อ่า เราดูแต่ก้นนะครับเอาเราเอาแต่ก้นเข้า
โอเค
อ่าครับ
ก็เหมือนใส่นั่นนะพี่ใส่ถ่านน่ะ
เนี่ยครับ สี่ก้อนพอใส่ปุ๊บแล้วก็ดันเข้าไป
โอเคพอพอรู้พอรู้อยู่
อ่าครับ
ก็หัวขั้วโลก
<laughs> พี่น้อยบอกพอรู้อยู่ไหม
เรียนมาแต่เด็กเลย
โอ้
จับแต่สปริงครับก้นก้นมันจะตรงข้ามกับสปริง
ค่ะ
พอเสร็จแล้วเราก็ปิดอย่างนี้ครับ
ค่ะ นี่นะ อันนี้เป็นพุทธวจนะป่าบุญมีนะคะ
ลองหมุนดูครับลองหมุนปิด อ่าครับลองหมุน
มาเปลี่ยนไส้กรองเนาะ
จะได้ปิด
เปลี่ยนตรงนู้นเปลี่ยนตรงนี้ทำตรงนู้นทำตรงนี้อันนี้ปีเก้าเดือนละ <laughs> นะคะ
ประกอบเลย
เออทำตรงนี้มันไม่มันมันไม่
ก็ อันนี้คุณยายนะคะ
work เลยมันพังแล้ว
ครับบอก
เห็นไหมฮะพวกเราก็ วิ่งมา วิ่งวิ่งมาแบบไม่หลงทางแต่จอดถามทางเล็กน้อยนะคะอ่า ก็คืออ่าคุณพี่น้อยบอกว่าดีมากเลยต้มผัดแกงทอดนะ
โอ้ยยุง
ค่ะต้มต้มผัดแกงทอดก็เลยบอกว่า
ไม่ต้องแน่นมากนะครับพอประมาณ
ถ้า ถ้าไม่จำเป็นนะให้ดื่มน้ำ
อ่าพอประมาณ
พอประมาณ
สดๆจากเครื่องนะคะวันละสามลิตร
แล้วก็ไม่ถูกแดดถูกฝนโอเค
ไม่ไม่
ถามว่าพระดื่มน้ำที่ไหนบอกพระดื่มน้ำแพ็ค
เอาตรงนี้ครับเอา กด กดมีสองระบบนะครับระบบกดสั้นกับแก้ว
<laughs> เลยบอกว่าต่อไปเอาขึ้นหอฉัน
เราใช้มือซ้ายนะครับจับแก้วกดสั้นถูกเซ็นเซอร์น้ำมันจะไหลอ่าโอเคครับตัวนี้ก็คือเราตั้งไว้ก็ประมาณถังยี่สิบลิตรนะครับกดครั้งหนึ่งก็เกือบเต็มถังครับกดจนกว่าน้ำจะไหลค่อยปล่อยนี่ แล้วก็ปล่อยไปเลยครับ
แล้วพอจะปิดล่ะ
แล้วเขาจะตัดเอง
พอจะปิดล่ะพอจะปิดล่ะแจ๊ด
ไม่ใช่ตัดเอง
ถ้ามันจะเต็มเราก็
ถ้าถ้าถ้าเราไม่เต็มเราปิด
ใช่ปิดที่เก่านะครับกดจนกว่าน้ำจะหยุดค่อยปล่อยมือ อ่าครับแบบนี้แหละครับ
อ่าทำไมทำไมหนูถึงบอกบอกว่าให้เอามือช้อนตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันจะไม่โดนถ่วงเอามือช้อน
อืม
เอามือช้อนวางข้างล่างวางไว้แล้วก็ทำเบาๆ
เรียบร้อย
เพื่ออะไรเพื่อ support เนาะ support เครื่องนะคะอ่าหลายคนก็กดกดจนมันพังเลยนั้นต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะเราไม่ต้องกดแรงค่ะเอาทำทางนี้นะคะ
อันนี้บางครั้งก็กดแรงอยู่ อืม
เอามือเอามือเอามือประคองค่ะประคองตรงนี้ก่อนพอประคองวางฐานเรียบร้อย
แล้วกด
เราก็เอามือ
อืม
เอ่อหนูเคยวิ่งไปที่วารินพระพระบอกว่าโยม น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหลทำยังไงปรากฏอย่างเงี้ยปรับปรับปรับ
อ๋อ
มันมันมันเร็วเกินไปเซ็นเซอร์หนูทำงานไม่ทันนะคะ
ถ้าตรงไหน ชอบยุงชอบกัดเอาสเปรย์ขวดสเปรย์ขวดเปล่าๆนะครับแล้วก็มาใส่น้ำแล้วก็ฉีดๆนะครับยุงจะไม่ยุ่งเพราะมันมี
ค่ะตัวนี้เป็นน้ำเป็นน้ำประจุลบยุงไม่ชอบ
ประจุลบด้วยยุงไม่ชอบ
ค่ะ เป็นน้ำเอ่อเป็นน้ำเอ่อ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องโรคผิวหนังนะครับน้ำตัวนี้พอฉีดปุ๊บนี่เดี๋ยวมันจะระเหยเอง แล้วเราจะไม่เป็นโรคผิวหนัง
ไม่ใช่ระเหินอย่างเดียวมันจะซึมเข้าไปเลย
ซึมเข้าไป
หน้าเต่งตึงเลย <laughs> ฉีดเหมือนน้ำแร่เลยเหมือนอาบน้ำแร่แช่น้ำนมเลยนะคะ
พอดีแหละไปให้พระอาจารย์
สวยหนาน้ำอืมตอนนี้แจ๊คก็กำลังจะเอาตัวอาบไปคืนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่น้ำอีกรอบหนึ่งครับ
อากดงั้นขอไล่น้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ
อ่าครับเดี๋ยวไล่น้ำอีกรอบนึงอ่า
ค่ะ เดี๋ยวตอน
โอ้ย
โอเค
นี้
ได้ใส่กองใหม่
ไล่ไปเลยนี่ครับ ครับ
ดีใจเนาะค่ะ
ดีใจ
อ่าแจ๊ดไปแล้วนะกำไรไปอ่ากำลังกำลังเดินทางไปแล้วนะ
ไม่ไม่จะไปหาอาจารย์บอก
ไปอยู่ครับ
ไปไปไปเอาตัวอาบ
อ๋อถ้าไปกุฏิเพื่อนกี่ลูก
ตัวอาบอะค่ะเอาไว้ที่ไหนอะ
เพื่อนก็จะได้
ตัวอาบพี่พี่พี่ต้องพาไปไหม
อ๋อข้าว
เพราะว่าไปไม่ถูกแล้วไอ้แจ๊ดหมาชอบกัดมันเด้
มีมีคนอยู่ศาลาบอกเขาว่าพระอาจารย์ตันพาพาไปหน่อย
อ๋ออ๋อถ้างั้นไปเลยถ้างั้นอะ
มีคนอยู่ศาลา ใช่เดินขึ้นไปเลยจ้ะ
ค่ะ ได้ได้
อันนี้ผ่าตัดมานี่กระดูกทับเส้นนี่เห็นไหมเดินไม่ถนัดอีก
อ๋อพี่อ๋อ เออหม้อ
ใช่
อะไรแจ๊ด
อ๋อหาที่เอา เลยแต่ความเป็น
ขยะอ่า
ใช่ไหม
ตรงนี้โอ้ยโอ้ยยังยังอยู่เพิ่งเอาไปทิ้งเอาถุงใหม่เลย
อ๋อตรงนี้
เอาถุงใหม่เลย
อ๋อครับ
อันนี้อันนี้เอาถุงใหม่ถุงใหม่อ๋อพี่เขากระดูกทับเส้นเพิ่งผ่าตัด
นะ
เนี่ยให้พี่ดื่มน้ำเยอะๆนะพี่น้อยดื่มน้ำเยอะๆอ่า
เอาไปถูกตรงไหนครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
ค่ะ
มีไหมโอ้
อ่าหมดจากกิจกรรมนี้นะคะก็จะเอา
ไม่มี เอาเอา
เอาตัวอาบเนาะ
เอาวางตรงนี้เลยก็ได้
อ่า ตัวอาบคืนนะคะ
เห็นไหม
คืนคืนที่นะคะคือท่านท่านเจ้าอาวาสท่านก็เมตตาเนาะเอาตัวอาบมาด้วยนะคงกลัว
ตรงนั้นเลยหนู โอเคครับผม
กลัวกลัวประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะแต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็คือสำหรับอยู่ที่ใน
เต็มแล้วเต็มแล้ว
ห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวลองกดดูนะครับ
อีกอีกรอบนึงเอาพี่ลองกดอีกรอบนึง
ตรงนี้นะครับเอามือประคองนะครับแล้วก็กด
ค่ะ เอามือประคองอ่า
ดูครับ
อุ้ยไม่ถึง
ถึงไหม ไม่ถึง
อันนี้ชอบกดอย่างนี้
อ๋อกดแบบนี้ถ้ามันถึงใช่
มันมันถ่วงอ่ะพี่นั่นน่ะเห็นไหมพอกดปั๊บเนี่ยตืดเลยเห็นไหมเครื่องมันจะตืดเลย
เหรอ
ระวังถูกเล็บนะครับแล้วก็ใช้อุ้มมือ
อ๋อ
ใช้ใช้
หน่อยก็ได้
อ๋อ
เราไม่
แบบ
โอเค
ใช้กดไม่
นี้ก็ได้
โอเค
ใช้เล็บไม่ใช้เล็บใช้ใช้ปลายมือไอ้ไอ้ตัวเนี้ยค่ะตัวป้านๆเวลาพี่กดเมื่อกี้เห็นไหมเครื่องหนูกระดกเลยอ่าเมื่อกี้เห็นไหม
เครื่องมาอ๋อโอเคโอ เราต้องรักษาเครื่อง
ใช่ช่วยกันค่ะ
อันนี้ใช้หลายคนอยู่
ช่วยกันบำรุงรักษาเพราะว่าถ้าส่งส่งเครื่องไปทำนี่เดี๋ยวเราจะคิดถึงมันอีกนะ
อืมโอเคโอเค อืมอืมอืม
เออส่งส่งเครื่องไปไปซ่อมไปอะไรอุปกรณ์น่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะคิดถึงมันนะ เพราะว่า เออเรากดเงี้ยเห็นไหมเมื่อกี้หนูพี่เวลาพี่กดเห็นไหมปึ๊บเห็นไหมกระดกเลยเห็นไหมน่ะถ้าพี่ทำอย่างเงี้ยไม่กระดก
โอเคโอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ อืม
เห็นไหมไม่มีกระดกนะคะ อ่าแจ๊ดเอานี้อันนี้ทิ้งอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวขอขอเปลี่ยนอีกรอบนึงเพราะว่าพี่พี่แกผ่าตัดนะยกยกไป
ใช่ครับ
จะยกของหนักไม่ได้
ยกไปน่ะ ยกยกยกไปทางอื่นก่อน
อ๋อครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาอีกสักรอบนึงอ่า
สายเลยนะผมว่า
ใส่คลิกเลยละรอบเนี้ยค่ะ
ครับ เอาอีกรอบนึงก็ได้
โอ้ยเราได้น้ำใหม่ยาย
ดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจสิ
ต้นไม้เนี่ยต้นไม้ต้นไร่นี่ชอบหมดเลยนะน้ำไม่ได้ติก
ครับผม
เอาต้มผัดแกงทอดต้นไม้คนพืชสัตว์หมาก็ชอบนะ หมาหมาก็ดื่มได้นะคะน้ำไม่ได้ติกอ่ะ เพราะว่าลูกหมาลูกหมานี่ขนมันจะขึ้นนะหมาขี้เรื้อนอ่ะขนขึ้น
ผมก็
มีเห็บมีหมัดอะไรเงี้ย
ผมจะใช้น้ำอยู่ประมาณสามสิบ ครับ แล้วก็เจ ดูว่าตอนเอาแก้วใสไปใส่นะครับมันเป็นแบบไหน
เออ
สีมันปกติหรือยังถ้าปกติเราก็ดื่มได้
ค่ะ นี่นี่แจ๊ดอยู่ตรงนี้
วันนั้นวันนั้นไม่ได้พูดมากเพราะว่า
รีบมารีบไปใช่ไหม
อ๋อติดตั้งเสร็จอะไรเสร็จก็กะกะจะให้ดื่มกันแล้วก็ มาเล่าให้กันฟังว่ามันเป็นยังไง
นี่แจ๊ดก็เลยไม่ได้พูดเยอะแจ๊ดนี่ตัวนี้
เลยไม่ได้พูดเลย
แจ๊ด
ครับ
ตัวดื่มตัวตัวอาบอยู่นี่
ครับแล้ว ดื่ม
ค่ะ
ได้ไปถึง
ก็ ก็ดื่ม
ได้เขาต้องดื่มเอาน้ำขึ้นไปตอนถวายทาน
ต้องต้องไปถวายพระขึ้นหอฉันเหมือนเหมือนวัดท่าวังหิน
ขวด แต่เราต้องไปหาขวดใหม่แล้ว
ขวดก็ซื้อขวดละบาทเจ็ดสิบสตางค์เองไม่แพง
ไม่แล้วก็เอาเอาน้ำถ้า
เนี่ยขวดเนี้ยหมดแล้วก็เอาเนี่ยขึ้น
หกองค์
ล้างเอาเนาะ
ถ้ามีหกองค์แล้วก็เทออกหกขวด
ใช่ก็แค่หกขวดละค่ะ
เอาน้ำนี่
แล้วค่อยล้างเอาอร่อยเลย
ใช่ คือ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 อันนั้นนะพี่เอาไปทำอย่างอื่นได้ไง
เพราะว่าเป็นการ
คือต้องต้องแจ้งให้ท่านทราบว่าน้ำแมกเนติกเพราะว่าคนคนที่เขามาทำเขาบอกว่าขึ้นพระที่ไหนก็ฉัน แล้วพระพุทธวจนะป่าบุญมีเนาะโยมมาดูหน่อยที่ทำไมมันเหลืองเอาไปตากแดดนะ
ตัวนี้จะต่อได้สองน้ำต่อได้ทั้งน้ำประปาน้ำบาดาลครับส่วนถ้าเป็นเครื่องพวกอีสปริงบางรุ่นเขาจะระบุว่าเป็นน้ำประปานะครับ
อันนี้ได้บาดาลได้ประปาได้
ถ้าน้ำแข็งก็โอเค
อ๋ออันนี้ใช้
ค่ะ
ไม่มีครับ
ใช้ได้สองระบบ
ครับของน้ำครับ
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเพราะว่าหลายๆคนเอ่อหลายๆคนก็ได้แค่แค่แค่ประปาเท่านั้น
ต่อได้สอง บางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมรสชาติเป็นอย่างนั้นอ๋อขึ้นอยู่กับแหล่งน้ำแต่ละที่
แหล่งน้ำแต่ละที่ไม่เท่ากัน
เออใช่เนาะรดน้ำแต่ละที่ใช่
ฝาดอร่อยเค็มจืดอันนี้แล้วแต่
เพราะว่า
แต่ว่าอยู่หกแซ่บน้ำ
พวก อาร์โอ เนี่ยเขาจะผลิตแต่น้ำสะอาดไม่มี
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจืด
รสชาติเขาจะสาร
ใช่ไหม
ก็ไม่มี
มันมันแล้วแต่แหล่งน้ำเนาะ
แม่น
อ่า
พวกที่ไม่ใช่น้ำแร่ก็คือพวกน้ำสะอาดคือดับกระหายเฉย
ใช่ เห็นไหมแสดงว่าแหล่งมันไม่เหมือนกันไง
แต่ถ้าเราดื่มเพื่อสุขภาพ
อ่า
แรงน้ำ
แต่ว่าถ้าผ่านหัวดีหมดนะป้านะอ่า
ถ้าไม่ได้ดื่มตัวนี้เขาก็ไปหากินนู่นกินนี่
อืม
ใช่ไหมครับเข้าร่างกาย แต่ตัวนี้มันอยู่ไกลอยู่แล้ว
อ่ามือนี่แบบให้ไปบ่อยากไปอยากว่าวอะไรแบบนี้
ไปเจ๊พาไปดูหน่อย
อันผู้ หาเจ๊พาได้ไงอ่ะ
ฮะ
<laughs> ก็ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปมีคนอยู่ศาลาบอกว่า
แล้วก็แล้วก็ถ่ายรูปมาเลย
คุยกับอาจารย์ดำหน่อยว่างี้ อยู่ศาลาไม่มี
เจ๊พามามันกลัวน่ะ มันคนขี้กลัว
ยายพูดขึ้นไปผู้นำ
แจ๊ด แจ๊ดมันขี้กลัวหูจักหูจักเขาอยู่
ยายพูด
แจ๊ดเอานั่นเป็น เออ
ยายเป็นคนอยู่หันของขึ้นไป ธรรมดาขึ้นไปทั้งวัน เรียกเอาเลย ก็ได้ขึ้นไปกับหมอยายน้อยมา
ใช่ใช่ใช่แจ๊ดกลัวนะเห็นนะแจ๊ดแจ๊ดกลัวนะแจ๊ดเดินไปละนะเจ๊ไปด้วยกันที่ละมันนะ
ไปกับเพื่อนจีล่ะ
ไม่ไปไม่เป็นไร อย่างน้อยหนูก็อยู่ตรงนี้ก็มีประโยชน์ไง ได้คุยกับพี่ๆเห็นนะฮะแจ๊ด
เออ เกือบสองปีเพิ่งได้เปลี่ยน
แจ๊ดไปได้ยินไหมได้ยินไหมเขาบอกเกือบสองปีเพิ่งได้เปลี่ยนนะฮะ
รู้อยู่ว่าไอ้ส่วนมากปีละครั้งเครื่องกรองไส้กรองปีละครั้ง
ไปแล้วเห็นนะฮะ ไปไกลเนาะ
ยี่ห้อไหนก็ส่วนมากก็ปีละครั้ง ได้หรือเปล่า
อืมเพื่อนบอก มันเต็มแล้วปิดปิดก็ได้ยาย
มันใส่เต็ม
ปิดได้เลยค่ะ
มันเต็มกระมังแล้ว
มากเลยมั้ง
ปิดปิดเครื่องเพื่อนนั่นน่ะเดี๋ยวยายสอดเข้าไปนานโอเคเลยยายนาน
ค่ะไปละหายลิบไปแล้วนะ อันนี้คือภาพขยายเนาะ
เอากดแรงๆหน่อย
ถ้าถ้าดูไกลๆจากตรงนี้นะคะอ่ะกล้องปกตินะคือแก๊สก็จะเดินจากตรงนี้ไป
กดแรงๆหน่อย
นู่น ถึงนู่น
โอเค พอมันเต็มกระมังแล้วแม่
นะคะ เอาเอาตัวอาบนะคะ
มันก็จะกิน
อ่าไปคืนพระอาจารย์นะคะ อ่าเพราะว่าพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เมตตาเนาะเอามาไว้ที่นี่ก็คงคิดว่ามันต้องใช้คู่กันนะแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องคู่กันเนาะ อ่าตัวนั้นก็สำหรับอาบนะคะ ดื่มอย่างเดียวก็ตัวเดียวก็เพียงพอแล้วนะคะ อ่ะตอนนี้ทุกคนก็อ่ะตอนนี้ก็ขอพักพักคลิปเอาไว้พูดคุยกับพี่น้องก่อนเนาะอ่ะที่นี่นะคะคือ พุทธวจนะป่าบุญมีนะคะบ้านบ้านบ้านพลทอง
โพนงาม
บ้านพลงาม
ตำบลหนองบ่อ
ตำบลหนองบ่ออำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองนะคะจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองนะคะอันนี้แม่สำริดนะคะได้เป็นเจ้าภาพนะแล้วก็นำมาติดตั้งไว้ ที่ที่นี่นะคะก็ขอบคุณกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ช่วยกันดื่มน้ำมินิติกแล้วก็แบ่งปันน้ำมินิติกนะความดีของน้ำมินิติกนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ